ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านมะขามเตี้ย ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 1 ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่ของส่วนราชการอำเภอด่านมะขามเตี้ย บนที่ดินราชพัสดุ มีพื้นที่ประมาณ 1.2 ไร่ ปัจจุบันบริหารโดยนางขวัญตา ดอนศรีจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านมะขามเตี้ย ได้ดำเนินงานตามนโยบายยุทธศาสตร์แผนพัฒนาการศึกษาพื้นที่ชายแดน พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้กำหนดยุทธศาสตร์ 6 ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของพื้นที่ชายแดน ยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนากำลังคน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในพื้นที่ชายแดน ยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางการศึกษาในพื้นที่ชายแดน ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชายแดน ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษาในพื้นที่ชายแดน
และได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามพรบส่งเสริมการเรียนรู้ 3 รูปแบบดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
ซึ่งหมู่บ้านหินศรีพัฒนา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลจระเข้เผือก มีเนื้อที่ประมาณ 15,000 ไร่ ห่างจากอำเภอด่านมะขามเตี้ย 35 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 45 นาที ทางทิศเหนือติดกับตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ทางทิศใต้ติดกับอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ทางทิศตะวันออกติดกับหมู่ 5 บ้านไทรทอง ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี และทิศตะวันตกติดกับประเทศพม่า ชุมชนบ้านหินศรีพัฒนา มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 210 ครัวเรือน และมีจำนวนประชากรทั้งหมด 412 คน แบ่งออกเป็นตามช่วงอายุได้ดังนี้ อายุ 1 ปีถึง 6 ปี จำนวน 29 คน อายุ 6 ปีถึง 15 ปี จำนวน 6 คน และอายุ 16 ปีถึง 60 ปีขึ้นไป จำนวน 377 คน ชุมชนบ้านหินศรีพัฒนา มีนายพนม วันเพ็ญ เป็นผู้ใหญ่บ้านหินศรีพัฒนา นายธงชัย แล่มี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหินศรีพัฒนา และนายกะรา ผู้นำชุมชนชาวกะเหรี่ยง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านมะขามเตี้ย ได้มีการเข้าร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน บ้านหินศรีพัฒนา เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน และนำมาจัดกิจกรรมให้กับคนในชุมชนบ้านหินศรีพัฒนาต่อไป
นอกโรงเรียนที่เราได้เรียนได้รู้ โลกคือครูผู้ทำให้เรารู้ว่า ฝันที่เราใฝ่ ใจที่เราฝาก มาถึงเวลา นี่คือวันของเรา นี่คือนาทีของเรา ได้
แล้วเรา อยาก จะให้เรามาส่งเสริมเกี่ยวกับอะไรบ้างไหม
จริงๆชาวบ้านเนี่ยพอเวลายามไม่ได้รับจ้างแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีงานทำ
อืม
ก็อยากจะให้ทางกลุ่มมาแนะนำอาชีพ
อ๋อค่ะ
ที่สามารถชาวบ้านทำได้ ก็ต้องทางกลุ่มแนะนำว่าควรจะทำแบบไหนชาวบ้านจะถนัดจักสานหรืออะไรก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ของเราสุดยอดกศน.